หากพูดถึงความรักของราชวงศ์เรามักจะนึกถึงเรื่องราวที่สวยงาม สูงส่ง ไร้ที่ติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นความรักของพระมหากษัตริย์ แต่ว่ามีสตรีท่านหนึ่งที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นพระคู่หมั้นอย่างเป็นทางการองค์แรกของสยามประเทศในรัชกาลที่ 6 เป็นความตื่นเต้นยินดีของคนทั้งประเทศ แต่แล้ว ท่านกลับถูกปลดเพียงไม่กี่เดือนต่อมา เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี สตรีผู้เป็นว่าที่พระราชินี กลับถูกถอนหมั้น ถูกปลด และตามด้วยพระบรมราชโองการให้นำโซ่ตรวนทองคำไปจับกุมพระองค์มาจำสนมหรือขังวังหลวง ตลอดรัชกาล เกิดอะไรขึ้นกับพระองค์กันแน่ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แต่ถ้ามีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาด พวกเราต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี มีพระนามเดิมว่า หม่อมเจ้าวรรณวิมล เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์กับหม่อมอิน วรวรรณ ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 พระบิดาของพระองค์ทรงเป็นเจ้านายที่มีความคิดก้าวหน้า และทันสมัยอย่างยิ่ง ทรงเป็นทั้งนักธุรกิจ ทำกิจการรถราง และเป็นศิลปินผู้ก่อตั้ง คณะละครปรีดาลัย อันโด่งดังในยุคนั้น ด้วยเหตุนี้เอง หม่อมเจ้าวรรณวิมล หรือที่มีพระนามเรียกเล่นๆว่า ท่านหญิงเต๊อะ หรือท่านหญิงขาว จึงทรงได้รับการเลี้ยงดูอย่างสตรีสมัยใหม่ค่ะ ทรงได้รับการศึกษาที่ดี มีความคิดอ่านเป็นอิสระเสรี กล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในตนเองสูงมาก
พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ถึงกับทรงเล่าไว้ในหนังสือเกิดวังปารุสเลยนะคะว่า ไม่มีผู้หญิงคนไทยครอบครัวใด ที่จะช่างคุยสนุกสนานเท่าองค์หญิงตระกูลวรวรรณเท่าที่ข้าพเจ้าเคยรู้จักพบมา ในขณะเดียวกัน ฝั่งของพระองค์พระมหากษัตริย์ คือล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ในเวลานั้น ทรงมีพระชนมพรรษาถึง 40 พรรษาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทรงอภิเษกสมรสเลยทำให้เหล่าข้าราชการและเจ้านายผู้ใหญ่ ต่างกังวลเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ค่ะ และแล้ว ทั้งสองพระองค์ก็ได้มาพบกัน
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่งานประกวดภาพเขียน ณ โรงละครวังพญาไทค่ะ ในขณะที่งานกำลังดำเนินไป พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ได้กราบทูลรัชกาลที่ 6 ว่า ทูลหม่อมลุงครับ ที่ห้องทางโน้นเขาเล่นไพ่บริดจ์กัน เมื่อล้นเกล้าเสด็จไปทอดพระเนตร ก็ได้ทรงพบกับท่านหญิงขาว หรือหม่อมเจ้าวรรณวิมล ซึ่งขณะนั้นมีพระชันษา 27-28 ปี
การพบกันครั้งนั้นทำให้หนุ่มนักเรียนนอกอย่างล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงต้องพระราชหฤทัยในตัวท่านหญิงขาวในทันทีค่ะ เพราะพระองค์ทรงมีคุณสมบัติที่หาได้ยากในสตรีสยามยุคนั้น คือทรงมีรสนิยมในงานศิลปะ วรรณกรรม การแสดง ทั้งยังมีไหวพริบคารมคมคาย และความคิดอ่านที่เฉียบแหลม ทำให้การสนทนามีรสชาติและทันกันอย่างยิ่ง
ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากค่ะ เพียงไม่กี่วันหลังทรงพบกัน ในวันที่ 21 ตุลาคม พศ 2463 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ก็โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ให้พระองค์ว่า หม่อมเจ้าวัลลภาเทวี และในวันที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2463 ก็ได้มีพระบรมราชโองการ ประกาศพระราชพิธีมั่นอย่างเป็นทางการ และสถาปนา หม่อมเจ้าวัลลภาเทวี ขึ้นเป็นพระวรกัญญาประธาน พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ซึ่งเป็นพระยศที่เทียบเท่าว่าที่พระราชินีเลยทีเดียวค่ะ
ในช่วงเวลาแห่งการมั่นนั้น นับเป็นช่วงที่ความรักของทั้งสองพระองค์หวานชื่นที่สุดค่ะ โปรดให้พระวรกัญญาประธานเสด็จมาประทับที่พระตำหนักสวนจิตรลดา ส่วนล้นเกล้าประทับที่วังพญาไทซึ่งอยู่ใกล้กัน ทรงเสด็จไปเสวยของว่างด้วยทุกวัน และมีการโทรศัพท์พูดคุยกันตลอดเวลา ทั้งสองพระองค์ทรงออกงานสังคมร่วมกันเสมอ อย่างในงานแซยิดของทุนหม่อมปู่น้อยวังบูรพา ล้นเกล้าก็ทรงทำแบบฝรั่งทุกประการ เช่นทรงเอาฉลองพระองค์คลุมพระราชทานพระองค์วัลลภา สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นอย่างมาก และด้วยความที่ทรงมีรสนิยมด้านการละครตรงกัน ทั้งสองพระองค์ยังได้ร่วมแสดงละครด้วยกันหลายเรื่อง เช่นเรื่องโพงพาง จุดที่แสดงถึงความรักหวานชื่นของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 คือตอนที่ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องศกุนตลา และได้ทรงอุทิศหนังสือเล่มนั้นให้แก่พระคู่มั่น พร้อมบทกลอนพระราชทานที่หวานชื่นมากค่ะ
นาฏกะกลอนนี้ฉันมีจิต ขออุทิศแด่มิ่งมารสี ผู้เป็นยอดเสน่หาจอมนารี วัลลภาเทวีคู่ชีวัน ขอหล่อนจงรับไมตรีสมาน เป็นพยานความรักสมัครมั่น เหมือนแหวนแทนรักทุศยัน แก่จอมขวัญศกุนตลาไซ แต่ผิดกันตัวฉันไม่ลืมหล่อน จนสาครเหือดแห้งไม่แรงไหล จนตะวันเดือนดับลับโลกไป จะรักจอดยอดใจจนวันตาย
จะรักจอดยอดใจจนวันตาย ชัดเจนนะคะว่าทรงรักและจริงจังกับความรักครั้งนี้มากเพียงใด แต่ทว่าความสุขนี้กลับอยู่ได้เพียงไม่นานค่ะ
แต่ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ความรักที่หวานชื่นปานนั้น พังทลายลงในเวลาเพียงไม่กี่เดือนคะ อันที่จริงก็ไม่มีใครรู้เหตุผลจริงๆนะคะ แต่มีการวิเคราะห์คาดเดากันไว้หลายเหตุผลว่า คุณสมบัติที่ทำให้ล้นเกล้าทรงรักพระองค์วัลลภาเทวี นั่นคือ ความทันสมัยและความมั่นใจ แต่แล้วคุณสมบัติเหล่านั้นก็คือคุณสมบัติเดียวกันกับที่ทำให้เกิดรอยร้าวค่ะ ในยุคสมัยที่สตรีในวังยังต้องสงบเสงี่ยม พระองค์วัลลภาเทวีกลับทรงแสดงความคิดเห็นอย่างสตรีนิยม หรือเฟมินิสต์อย่างชัดเจน พระองค์ทรงพระนิพนธ์บทความชื่อ ดำริหญิง ลงในหนังสือดุสิตสมิธ มีใจความตอนหนึ่งว่า
หญิงโดยมากมักบูชาว่าชายเป็นมนุษย์ที่วิเศษกว่าตัวเทือกเทวดา ทั้งนี้ก็เพราะในบ้าน โดยมากชายเป็นเจ้าบ้าน มีอำนาจบังคับบัญชากดขี่หญิง
ความคิดที่ท้าทายอำนาจชายเป็นใหญ่เช่นนี้ แม้จะล้ำสมัยมาก แต่ก็อาจสร้างความไม่พอใจให้ผู้คนในราชสำนักยุคนั้นไม่น้อยเลยค่ะ และดูเหมือนว่า ความมั่นพระทัยนี้จะได้แสดงออกมาในทางปฏิบัติด้วย จนกลายเป็นความขัดข้องพระราชหฤทัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 มีเรื่องเล่า ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือไม่อยู่สองเหตุการณ์สำคัญนะคะ ลองฟังกันดู
เหตุการณ์แรกคือการสะบัดพระหัตถ์หรือมือเล่ากันว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพระวรกัญญาประธานเสด็จมาถึงพระราชวังพญาไท มหาดเล็กข้าหลวงเนิมคนสนิทของล้นเกล้า ซึ่งคาดว่าคือพระยาประสิทธิ์สุภการ หรือเจ้าพระยารามราคบ ได้เข้าไปเพื่อจะรับพระหัตถ์คือยื่นมือช่วยพยุง ตามธรรมเนียมตะวันตก แต่พระองค์ไม่ทรงยินยอม และเมื่อเรื่องไปถึงพระกันของล้นเกล้า ก็กลายเป็นว่าพระองค์ทรงสะบัดมือและแสดงกริยาดูถูกมหาดเล็กคนสนิทของพระองค์ทำให้ทรงกริ้วมาก
เหตุการณ์ที่สองไม่ยอมกุ๊ดไนท์ หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลทรงบันทึกไว้ค่ะว่า มีอยู่วันหนึ่งที่สนามจันทร์ พระองค์เจ้าวัลลภาเทวีทรงอยากเล่นบิลเลียด ล้นเกล้าก็ทรงสอนให้ แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบค่ะ พระองค์วัลลภาก็ทูลขอกลับก่อน ตอนที่ล้นเกล้าทรงตามมาส่งที่รถ ครั้นจะขึ้นรถ พระองค์วัลลภาก็เมินหน้าไม่ยอมกุ๊ดไนท์ต่อพระเจ้าอยู่หัวต่อหน้าคน การเมินพระพักตร์ไม่ทูลลาต่อหน้าสาธารณชนเช่นนี้ ถือเป็นการหักพระพักตร์ล้นเกล้าอย่างรุนแรงในยุคสมัยนั้นเลยนะคะ ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความขัดข้องพระราชหฤทัยสะสม จนล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงพระราชนิพนธ์กลอนเชิงบริพาทหรือกลอนด่าขึ้นมาบทหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าทรงหมายถึงพระคู่หมั้นของพระองค์ค่ะ
อย่าทะนงอวดองค์ว่างามเลิศ สวยประเสริฐยากที่จะเปรียบได้ อย่าทะนงอวดองค์ว่าวิไล อันสุรางนางในยังมากมี อย่าทะนงอวดองค์ว่าทรงศักดิ์จะใฝ่รักแต่องค์พระทรงศรี นั่งรถยนต์โออา วางท่าที เป็นผู้ดีแต่ใจไพร่เป็นกา
โอ้โห แรงมากนะคะ โดยเฉพาะท่อนที่ว่า เป็นผู้ดีแต่ใจไพร่เป็นกา และอย่าดูถูกลูกผู้ชายที่เจียมตน ซึ่งดูเหมือนจะสื่อถึงเหตุการณ์ที่ทรงดูถูกมหาดเล็กนั่นเองค่ะ
ความรักที่เคยหวานชื่น บัดนี้ได้แตกหักลงอย่างสิ้นเชิง ในวันที่ 15 มีนาคม พศ 2464 เพียง 4 เดือนหลังทรงประกาศมั่น ก็มีพระบรมราชโองการ ประกาศถอนมั่นอย่างเป็นทางการ โดยทรงให้เหตุผลในประกาศว่า เพราะเหตุที่พระราชอัธยาศัยของพระวรกัญญาประธาน พระองค์เจ้าวัลลภาเทวีมิได้ต้องกัน และยังระบุด้วยว่า อาจจะเป็นเพราะพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี มีพระโรคประจำพระองค์ อันเป็นไปในทางพระเส้นประสาทไม่ปกติ พูดง่ายๆ คือ ทรงให้เหตุผลว่าเข้ากันไม่ได้ และสุขภาพจิตไม่ปกติค่ะ แต่เรื่องราวมันเลวร้ายยิ่งกว่านั้นค่ะ มีพระบรมราชโองการให้ท้าวนางจากโขลน ผู้คุมฝ่ายใน นำโซ่ตรวนทองคำไปจับกลุ่มพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี มาจำสนม หรือขังหลวงไว้ในพระบรมมหาราชวัง แต่สตรีผู้ทนงในศักดิ์ศรีอย่างพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ไม่ได้ทรงยอมแพ้ง่ายๆค่ะ พระองค์ไม่ทรงทูลขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ทรงเลือกที่จะตอบโต้เป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ทรงหยิบหนังสือศกุนตลา เล่มเดียวกับที่ล้นเกล้าเคยมอบให้พร้อมคำกลอนว่า จะรักจนวันตายนั่นแหละค่ะ ทรงส่งหนังสือนั้นคืน พร้อมกับขีดเส้นใต้เน้นข้อความในตอนที่ฤาษีธุระว่าสาปแช่งท้าวทุสยันที่ลืมนางศกุนตลา แล้วส่งบทกลอนนั้นกลับไปถวายล้นเกล้าค่ะ
ทรงพบผู้ปิ่นโปรด ลือสาย พระองค์เองสิไม่มียางอาย พูดง่ายย้อนยอก กรอกคำ มาหลอกลวง ชมเล่นเสียเปล่าๆ ทิ้งให้คอย สร้อยเศร้า ทุกเช้าค่ำ เด็ดดอกไม้มาดม ชมจนช้ำ ไม่ต้องจดจำนำพา เหมือนผู้ร้าย ย่องเบา เข้าลักทรัพย์ กลัวเขาจับ วิ่งปรอ ไม่รอหน้า จงทรงพระเจริญเถิดราชา ข้าขอลาแต่บัดนี้
คุณผู้ฟังคะ นี่คือการตอบโต้ที่เด็ดเดี่ยวและรุนแรงที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยนะคะ พระองค์ตรัสว่า พระองค์เองสิ ไม่มียางอาย พูดจาหลอกลวงเหมือนผู้ร้ายย่องเบา แล้วปิดท้ายว่าข้าขอลาแต่บัดนี้ และนั่นคือจุดจบค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ซึ่งถูกลดพระยศกลับมา ถูกคุมขังอยู่ในพระบรมมหาราชวังนับแต่นั้น จนตลอดรัชกาลที่ 6
พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ทรงถูกจำกัดบริเวณอยู่ในพระบรมมหาราชวัง จนกระทั่งล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต ในพ.ศ. 2468 เมื่อเปลี่ยนรัชกาล พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 จึงมีพระบรมราชโองการให้ปลดปล่อยพระองค์ออกจากพระบรมมหาราชวังค่ะ ในขณะนั้นพระองค์มีพระชันษา 33 ปี พระองค์ได้รับการพระราชทานวังที่ประทับแห่งใหม่ ซึ่งพระบิดาประทานชื่อให้ว่า พระกรุณานิวาส แปลว่า ที่อยู่แห่งความกรุณา
นับแต่นั้นมา พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ก็ทรงใช้พระชนชีพที่เหลืออยู่อย่างเงียบสงบ ทรงสนพระทัยในพระพุทธศาสนา และมิได้ทรงอภิเษกสมรสกับผู้ใดอีกเลยตลอดพระชนชีพ พระองค์สิ้นพระชนด้วยพระอาการสงบที่โรงพยาบาลสิริราช เมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2494 ด้วยโรคไต สิริพระชันษา 58 ปี เรื่องราวของพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี คือโศกนาฏกรรมของสตรีผู้มาก่อนกาลนะคะ พระองค์ทรงเป็นสตรีที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ความมั่นใจและความทันสมัย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงหลงรัก แต่ในขณะเดียวกัน คุณสมบัติเหล่านั้นก็กลับกลายเป็น ก้าวร้าว และไม่เหมาะสม เพราะมาเร็วเกินไปสำหรับกรอบจารีตของราชสำนักสยามในยุคสมัยนั้น จนนำไปสู่จุดจบที่น่าใจหาย
พระองค์ทรงเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้จะล้มลงจากจุดสูง ถูกกล่าวหา ถูกลงโทษ แต่พระองค์ก็ไม่เคยทูลขออภัย ในสิ่งที่พระองค์เชื่อว่าไม่ได้ทำผิด และทรงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เงียบๆอย่างมีศักดิ์ศรี จนเป็นที่จดจำในหน้าประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ที่ช่องประวัติจัดให้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องประวัติจัดให้ เพื่อไม่ให้พลาดเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ